สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้านะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับบอนสี ที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม นั่นก็คือ ไกรทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ สีสันก็สวยงามมากนะครับ ตอนนี้เขาก็โตเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะขยาย แบ่งปันเพื่อนๆแล้วนะครับ ต้นนี้ หัวใหญ่มากนะครับผม ก็เก็บไว้หลายเดือนแล้วนะครับต้นนี้ ดูเขากัดสีสิครับ ป้ายทุกใบเลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆเลย สำหรับไกรทองประเสริฐต้นนี้นะครับท่านผู้ชม เขาก็มีอายุหลายเดือนแล้วนะครับ ก็โตเต็มที่แล้วครับ ดูแต่ละใบนะครับ ฮับมาเลยนะครับผม สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ กะว่าพ้นหนาวนี้ก็จะ ขยายแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะครับ เรามี แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับไกรทองนะครับ เป็นบอนป้ายที่ใครๆหลายคนกำลังมองหาอยู่นะครับผม สำหรับเจ้าไกรทองประเสริฐต้นนี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จับจองเป็นเจ้าของไว้นะครับท่านผู้ชม คาดว่าราคาก็คง ยังอยู่อีกนานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ที่เบอร์โทรด้านหลังที่ขึ้นไว้นะครับ เราก็มีแบ่งปันเพื่อนๆอยู่นะครับผม แล้วก็ยังมีไม้หลากหลายชนิดนะครับ ที่พร้อมจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ลองสอบถามเข้ามานะครับ สำหรับวิธีการปลูกหรือว่าวิธีการดูแลนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ดินก็ควรจะเป็นดินร่วนซุยนะครับ หรือว่า ใบก้ามปูนะครับ ผสมขี้วัวนิดนึงนะครับ และการให้น้ำนะครับ ก็ไม่ต้องให้มากนะครับ ให้ตอนเช้าครั้งเดียวก็พอแล้วครับ สำหรับเจ้าไกรทองประเสริฐนะครับ เป็นบอนป้ายที่ไม่ต้องรดน้ำมากนะครับ สำหรับเจ้าไกรทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะชอบแสงนะครับ ไม่ถึงกับว่าแดดจัดนะครับสัก50สแลนนะครับ ขึงไว้นะครับท่านผู้ชม และสีสันเขาจะสวยงามครับ ไม่ควรอยู่ในร่มนะครับ เห็นไหมครับแต่ละต้นนะครับโอ้โหสีเขานี่สุดยอดเลยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลุงป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ